ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมบ้านในโครงการหนึ่งครับ
ครับผม
นั่นเราก็ยืนกันอยู่ที่โครงการเลยครับพี่ชายครับ
บ้านคุณชายสระน้ำใสนะครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งนะครับที่สร้างเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะให้ทุกท่านมาจับจองได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
เป็นบ้านหลังแรก ในสำหรับเฟสที่2นะครับ
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นหลังแรกนะครับติดถนน2ด้านถนนที่อยู่ภายในโครงการเนี่ยกว้าง5เมตรเป็นถนนคอนกรีตนะครับ
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือถนนซอยที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นถนนลาดยางก็ขนาดกว้างเนี่ยประมาณสัก5เมตรเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ด้วยสไตล์ของบ้านคุณชายเนี่ยลักษณะจะไม่ได้ทำพร้อมกันหมดทีเดียวถูกไหมครับ จะค่อยๆทำไป
ใช่ครับสร้างทำแล้วก็ค่อยๆขายสร้างเสร็จแล้วถึงขายนะครับ
ครับแล้ว ครับผม ครับผม
บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราอธิบายถึงตำแหน่งที่ตั้งของตัวบ้านกันก่อนนะครับถ้าเราเดินทางมาจากถนนธนรัตน์นะครับที่จะมุ่งหน้าไปยังหน้าด่านเขาใหญ่เข้ามาทางถึงกม.ที่14นะครับแยกซ้ายมือเข้ามาเนี่ยจะผ่านโรงพักหมูสีนะครับมาถึงวงเวียนบ้านไร่ออกแยกทางขวานะครับก็จะผ่านทางตลาดท่าช้างแล้วก็วิ่งตรงมาครับจากถนนธนรัตน์มาถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ยระยะทางประมาณ12กิโลเมตร
ครับผมก็เรียกได้ว่าการคมนาคมสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ
นะครับ ครับเพราะว่าสองข้างทางที่เราขับรถผ่านมาเนี่ยนะครับ มีทั้งตลาดนัดมีร้านค้ามินิมาร์ทร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทคาเฟ่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ในตำบลโป่งตาลองนะครับบ้านสระน้ำใสซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ดินในตำบลโป่งตาลองเนี่ยเป็นที่
ครับผม
ฮอตฮิตของคนกรุงเทพมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าได้ทั้งอากาศแล้วก็วิวที่สวยงามจริงๆสำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับ384 เมตร
ครับ
ตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยก็ปรับถมดินไว้แล้วนะครับสูงจากระดับพื้นถนนเนี่ยก็ประมาณสัก 60-70 เซนเลยนะครับ
ใช่ครับนอกจากความสูงจากน้ำทะเลที่สูงแล้วเนี่ยนะครับด้วยตัวบ้านก็ยังถมเนินขึ้นไปนะครับให้ลักษณะของตัวบ้านเนี่ยตั้งอยู่บนเนินนะครับอย่างสวยงามเลยทีเดียว
จากบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับถ้าจะเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยก็ระยะเพียงแค่19 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
หรือถ้าจะไปสถานที่เช็คอินท่องเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแถวนี้ก็จะมีทอสคาน่า
ครับผม ครับ
นะครับซึ่งต้องเดินทางไปอีกประมาณแค่7 กิโลเมตร
ครับ
หรือถ้าจะไป 88 Coffee
ครับ
โรงแรมยูเขาใหญ่นะครับก็ระยะประมาณสัก5
ครับ
กิโลเมตร
ใช่แล้วครับก็
นะครับ ภายในโครงการนี้เนี่ยก็มีบ้านสร้างแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยประมาณสัก10 หลังได้
ครับผม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการเล็กๆนะครับแต่ว่า
ครับผมใช่แล้วครับ
อยู่ในพื้นที่ที่มีความปลอดภัย
ครับ
นะครับ
เพราะว่าถ้าห่างไปจากตรงนี้ไม่เกิน500 เมตรนี่ก็บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้เป็นกำนันแล้วครับน้องชาย
อ๋อเป็นกำนันแล้วก็บ้านท่านอบตอีกท่านหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับของตำบลโป่งตาลองนั่นเองนะครับ
ครับบ้านสระน้ำใสนะครับ
ครับผม
เอาละครับเรากำลังจะพาทุกท่านเข้ามาชมภายในตัวบ้านนะครับ
ครับผม
เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นถนนที่ทางโครงการเนี่ยโรยหินเกล็ดเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับเป็นที่จอดรถภายในพื้นที่ข้างๆตัวบ้านนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีถังเก็บน้ำขนาด
ครับผม
2,000 ลิตรพร้อมกับปั๊มน้ำเตรียมไว้ให้แล้ว
ครับผม ครับ
นะครับสำหรับบ้านหลังนี้
ครับก็พอเหมาะกับปริมาณน้ำสำหรับครอบครัวนะครับ ที่จะมาใช้นะครับไม่ต้องกลัวขาดน้ำเลยนะครับ
ใช่ครับบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านไซส์ขนาดเล็กนะครับ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆมีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยประมาณสัก70 ตารางเมตรประกอบไปด้วย2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำแล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะครับมีเคาน์เตอร์สำหรับปรุงอาหารเล็กๆได้
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในตัวบ้านนะครับแต่ก็บ้านหลังนี้นะครับตกแต่งสวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยบริเวณรอบตัวบ้านเนี่ยก็ปูหญ้าไว้ให้นะครับแล้วก็ความพิเศษก็คือมีต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่หน้าบ้านเลยทั้ง2ต้นด้วยกันต้นคู่เลยนะครับ
ครับก็จะได้ร่มเงาจากต้นไม้ทั้งวันเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
สำหรับบ้านหลังนี้และที่พิเศษสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือจะมีดาดฟ้าชั้น2นะครับไว้ขึ้นไปชมวิว
ครับผม
นะครับ
ด้วยลักษณะของโฉนดเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
ใช่ครับด้านหน้าส่วนที่ติดถนนในโครงการเนี่ยนะครับมีความยาวทั้งหมด31เมตรนะครับ
ครับผม
ส่วนด้านข้างที่ติดถนนซอยเนี่ยก็มีความยาวประมาณ14เมตร
ครับผม
เป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความพอเหมาะจริงๆเพราะว่าได้ทั้ง ที่พักอาศัยได้ทั้งสนามหญ้านะครับที่สามารถทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยจะสร้างบ้านขึ้นมาอีกหลังหนึ่งยังได้เลยนะครับตรงนี้
ใช่แล้วครับความพิเศษก็คือสนามหญ้าหน้าบ้านนี่กว้างมากๆเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันครับ
แล้วก็ ครับผมตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านสไตล์ยุโรปนะครับ
ครับผม
เรียกว่าทรงนอร์ดิก
ครับแถวสแกนดิเนเวียนเนี่ยครับเราจะเห็นทรงบ้านแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็โทนสีเนี่ยก็จะเป็นขาวเทาดำนะครับ
ครับผมแล้วที่สำคัญก็คือเป็นทรง สุดฮิตเลยช่วงนี้สำหรับ คนไทยนะครับ
ครับผมเรากำลังจะพาทุกท่านเข้ามาชมภายในตัวบ้านนะครับ หลังจากผ่านประตูหน้าบ้านเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงขนาดกำลังพอเหมาะนะครับสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ สามารถที่จะ ตั้งชุดรับแขกพร้อมกับโต๊ะอาหารเล็กๆได้อีกสักชุดหนึ่งนะครับ พร้อมกับเพดานสูงเลยทีเดียวทำให้บ้านหลังนี้ถึงจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ดูอึดอัด ดูปลอดโปร่งมากนะครับ
ครับแล้วก็ด้วยตัวบ้านเนี่ยนะครับก็จะมีช่องกระจกนะครับรอบบ้านเลยนะครับ
ครับ
เราถ่ายทำกันเนี่ยไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับพี่ชัยครับ
ใช่ครับแต่แสงสว่างที่เข้ามาเนี่ยโอ้
ครับ เต็มที่เลย
รอบด้านเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือลมพัดเย็นตลอดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้สึกเย็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดประตูหลังบ้านเดี๋ยวเราจะลองไปดูทางด้านหลังบ้านกันก่อนนะครับ
ครับผม
ตรงเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นประตูที่จะออกไปทางด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ล้างจานไว้ให้นะครับ ครับทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นบันไดที่จะขึ้นไปยังดาดฟ้าชั้นบน
ครับผมเดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ตอนนี้เราชมภายในตัวบ้านกันก่อนนะฮะ
นะครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาชมห้องนอนข้างล่างกันก่อน นะครับทางด้านฝั่งซ้ายมือหลังจากที่เราผ่านประตูหน้าบ้านเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีห้องนอนอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับสามารถที่จะใส่เตียงขนาด king size ได้สบายๆพร้อมกับชั้นวางทีวีตู้เสื้อผ้าแล้วแต่ท่านเจ้าของจะตกแต่งได้เลยนะครับ
เย็นสบายจริงๆเลยครับอย่างที่บอกว่าพอช่วงบ่ายเนี่ยครับบ้านหลังนี้มีต้นไม้ใหญ่ที่จะให้ร่มเงาบัง
ครับ
แดดช่วงบ่ายได้พอดีเลยถูกไหมครับ
พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยน้องชายจะสังเกตว่าลมพัดผ่านตลอด
ครับผม
นะครับที่เรามาเนี่ยไม่ว่าจะฤดูไหนก็แล้วแต่ร้อนฝนหนาวจะมีลมพัดผ่านตลอดทำให้บ้านทุกหลังในโครงการนี้เนี่ยไม่ร้อน
ครับผม
นะครับ
ครับ
เย็นสบายแล้วก็ได้อากาศที่ดีจริงๆ
ครับ
นะครับ สำหรับอีกห้องหนึ่งที่อยู่บริเวณชั้นล่างนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับพร้อม ห้องอาบน้ำนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมบริเวณชั้น2ของตัวบ้าน นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นห้องใต้หลังคาก็ได้นะครับพื้นที่ห้องนี้ก็ไม่ได้เล็กเลยนะสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนหรือห้องพักผ่อนก็ได้
ครับผม
นะครับ
ได้อีกหนึ่งห้องนอนเลยแหละครับข้างบนนี้นะครับ
ครับ ก็จะได้วิวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
สามารถที่จะนอนชมวิวนะครับอุทยานแห่งชาติของเขาใหญ่ได้นะครับเพราะว่าทางด้านนี้ก็มีช่องกระจกนะครับดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะการออกแบบของตัวบ้านเนี่ยนะครับทำให้สามารถที่จะรับลมได้รอบด้านเลยนะครับขนาดอยู่บนชั้น2นะครับลมยังพัดโฟลว์สบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบนระเบียง นะครับ
ใช่ครับบริเวณชั้น2ของบ้านหลังนี้เนี่ยมีดาดฟ้าไว้ให้นั่งชมวิวนะครับ
ครับผม
หรือถ้าเป็นตอนกลางคืนก็
ชมดาว
ชมดาวได้เลย
ได้แล้วครับนี่ก็ถือว่าใกล้จะหน้าหนาวเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับพี่ชัยครับนะครับก็จะถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นของเขาใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
นะครับ ใช่ครับ ครับก็ต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้นะครับ ถ้าชอบบ้านหลังนี้ต้องรีบมานะครับ
ครับผม
เพราะว่าหลายๆหลังของโครงการบ้านคุณชายเราจะสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็ถึงเปิดขายนะครับซึ่งหลายๆหลังที่ผ่านมาของโครงการบ้านคุณชายเนี่ย
ครับผม
พอเราเปิดขายปุ๊บลูกค้าหลายท่านมาไม่ทัน
ครับผม
นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับบ้านคุณชายได้ดูแลนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเราใส่ใจทุกหลังจริงๆนะครับด้วยคุณภาพของตัวบ้านนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับแล้วก็ที่สำคัญ บริเวณโครงการเนี่ยการคมนาคมถือว่าสะดวกมากๆนะครับนี่แหละครับ
จะสังเกตครับว่ามีภูเขาล้อมรอบจริงๆนะครับ
ใช่ครับ นอกจากอุทยานแห่งชาติของเขาใหญ่ที่อยู่ทางหน้าบ้านแล้วเนี่ยนะครับบริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับก็เป็นเทือกเขาเล็กๆนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดสระน้ำใสนะครับ
ครับมีพระนาคปกองค์ใหญ่อยู่บนยอดเขานะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือได้บริเวณพื้นที่นะครับทางด้านหน้านะครับติดถนนสองด้านเลยนะครับมีสนามหญ้าสามารถที่จะแบบชวนเพื่อนๆมา นอนเต็นท์รับ
ใช่เลยครับ
บรรยากาศหนาวๆของเขาใหญ่ได้เลยนะครับ
ครับจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ที่พิเศษที่สุดคือเรื่องราคานะครับน้องชาย
ใช่ครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ต้นทุนยังไม่ได้ถูกขยับขึ้นในช่วงที่ราคา
ราคา
อุปกรณ์ก่อสร้าง
วัสดุ ก่อสร้างปัจจุบันนี้เนี่ยราคาพุ่งขึ้นไปสูงมากนะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเริ่มสร้างก่อนที่ราคาค่าวัสดุก่อสร้างจะขึ้น
ใช่แล้วครับ
แต่ทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้ปรับราคาขึ้นตาม
ครับผมก็ยัง
นะครับ
ให้ ราคาต้นทุนเดิมสำหรับ
ครับ
คุณลูกค้านะครับ
ต้องบอกว่าหายากมากๆสำหรับราคานี้กับพื้นที่ดินขนาดนี้ที่เขาใหญ่
ใช่ แล้วครับ
นะครับ
ครับต้องเรียกว่าเตรียมรองเท้าสัก3คู่นะครับถ้าจะเดินแล้วก็หาบ้านราคานี้ในไซส์ที่ดินขนาดนี้นะครับ
ครับได้ที่สำคัญคือต้องได้วิวแบบนี้ด้วย
ครับเรียก ใช่แล้วครับ
นะครับเอาละครับ
และตื่นเต้นมากแล้วครับพี่ชัยครับสรุปท่านเจ้าของนะครับขายราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผมบ้านหลังนี้เนี่ยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ
ครับผม
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย100 ตารางวา
ครับ
พร้อมกับบ้าน2ชั้นนะครับ
ครับ
ขนาด2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดประมาณ70ตารางเมตรกับราคา 2,650,000 บาทครับ
2,650,000 บาทนะครับสำหรับบ้านที่พร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่กันได้เลยทีเดียวนะครับเรียกว่าทันหน้าหนาวนี้แน่นอนนะครับ
ครับ ครับเราต้องบอกว่าราคานี้เนี่ย ถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะ
ใช่แล้วครับครับ
ครับ
ถึงกล้าบอกให้ทุกท่านลองมาชมนะครับ
ครับผม
ด้วยคุณภาพด้วยราคาด้วยทำเลด้วยวิวทิวทัศน์นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับบ้านคุณชายนะครับถ้าสนใจบ้านหลังนี้ยังไงนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์
064-797-8978 ครับ
ครับผมหรือกดลิงก์ Line แอดด้านล่างคลิปนี้นะครับก็จะได้พูดคุยกับพี่ชายและน้องชายนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องครับผม
ครับผมนึกถึงบ้านพักตากอากาศ
ครับผม
นึกถึงบ้านคุณชายนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า
สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ